ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ทั้งทีเราเลยเก็บบรรยากาศการจัดงานของทางสวท.กับกิจกรรมรดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมและผู้บริหารงานด้านวัฒนธรรมเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยโดยนายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานเปิดงานที่ตั้งใจจัดกิจกรรมเพื่อเป็นต้นแบบในการรดน้ำขอพรและเป็นการแสดงมุทิตาจิตแก่ศิลปินแห่งชาติที่ถือเป็นความงดงามทางวัฒนธรรมที่อยากให้ปฏิบัติสืบต่อไปและยังนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีของไทยด้วยครับ
ในการที่จัดพิธีรดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม และผู้บริหารงานทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จะทำให้ เห็นว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม เพราะว่าอย่างศิลปินแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเพื่อที่จะเข้ารับพระราชทานรางวัล นะครับศิลปินแห่งชาติจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกๆปี เราจึงได้จัดให้มีพิธีรดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติ นะครับเพื่อที่จะขอพรจากท่านนะครับและเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าเรานั้นเห็นคุณค่านะครับของท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นผู้ที่ สืบทอดงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมของชาตินะครับเพื่อให้ดำรงคู่กับประเทศไทยต่อไปนะครับจึงถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้จัดขึ้นในทุกๆปี
ในปีนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติเข้าร่วมงานกันอย่างอบอุ่นทั้งนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์สมเสียรพานทองหรือชายเมืองสิงห์ดอกดินกัญญามานเรืออากาศตรีสุเทพวงศ์กำแหงพ่ออีสุประวัติปัทมสูตรต้อยเชษฐาศิระฉายาพิสมัยวิไลศักดิ์และอีกหลายท่านมากมายที่มาร่วมงานครั้งนี้ที่ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นกับการรดน้ำขอพรซึ่งเราก็มีอีกหนึ่งเสียงมาฝากกันจากชายเมืองสิงห์ถึงงานดีๆในครั้งนี้รวมถึงฝากการเล่นน้ำสงกรานต์ให้พอดิบพอดีด้วยครับ
เป็นการแสดงออกถึงว่าวัฒนธรรมเก่าๆเนี่ย เด็กๆจะไปแสดงความกตัญญูต่อผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ถือว่า นานๆมีทีหนึ่งเป็นสมัยโบราณเขาก็นับถือกันมาตลอด ดังนั้นก็ถ้าใครไปแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งอันประเสริฐ ดังนั้นก็ขอให้ลูกหลานที่เป็นคนรุ่นใหม่ เวลาจะเล่นสงกรานต์เขาพ่อแม่เขาจะปล่อยออกมาแสดง สนุกสนานกันที่วัด ก็อย่าเล่นให้มันเกินเลยเถิดไป เพราะว่าชาวต่างชาติ หรือคนอื่นจ้องอยู่ที่สงกรานต์ในประเทศไทยเราเนี่ยมันสนุก แต่อย่าสนุกให้เลยเถิดก็แล้วกัน เพราะว่าไม่ใช่เอาแป้งไปทาไปรังแกหรือว่าอะไรเด็กๆสาวๆเสืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่งามไม่เหมาะไม่สม
ได้เห็นประเพณีขนบธรรมเนียมอันงดงามกันแล้ว สงกรานต์นี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่กัน พร้อมทั้งเล่นสงกรานต์กันอย่างน่ารักตามธรรมเนียม หรือเล่นกันแบบไม่เกินเลย เท่านี้สงกรานต์ของไทยเราก็จะเป็นมนต์เสน่ห์ให้คนรุ่นหลังได้จดจำไปอีกแสนนานครับ กันชัยสกุลพิมลรัตน์ถ่ายภาพ บัณฑิตประทุมตะรามาชาแนล รายงาน